สิ้นสุดการรอคอยมานับเวลาถอยหลังไปพร้อมๆกันค่ะ 11 มิถุนายน 2567 ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel วันนี้แล้วนะคะสำหรับสาวสวยเสียงดีจากจังหวัดสุโขทัยศิลปินใหม่ค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ ตอนนี้น้องก็เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วนะคะ มี Single แรกเป็นของตัวเองที่จะปล่อยในวันนี้นะคะ MV ตัวเต็มนะคะ แม่แม่ FC แฟนคลับรอชมไปพร้อมๆกันนะคะ เรามานับเวลาถอยหลังไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้ 11 มิถุนายน 2567 ฤกษ์ดีเวลา 19 นาฬิกานะคะ ปล่อย Single แรกของน้องแก้มภิสราสาวสวยจากจังหวัดสุโขทัยค่ะ แค่ชม teaser นะคะ เราก็รู้แล้วว่าเพลงนี้กับ MV นี้ปังแน่นอนค่ะ ก็ขอให้น้องแก้มนะคะ ประสบความสำเร็จกับ MV แรก Single แรกของตัวเองนะคะ เล่นเองนะคะ เป็นนางเอก MV เองสุดยอดมากๆนะคะ แล้วก็เล่นได้ดีมากๆนะคะป้าเล็กไปอ่านคอมเมนต์ของแม่ๆ FC แฟนคลับน้องแก้มมานะคะ ทุกคนบอกเป็นคำเดียวกันค่ะ ว่ารอชมรอชมรอชมค่ะ น้องแก้มสวยค่ะ สวยขึ้นเยอะจริงๆค่ะ ก็ขอให้น้องแก้มโชคดีนะคะ กับการเปิดตัว Single แรกนะคะ ขอให้ทะลุล้านวิวไวๆนะคะ ยินดีกับน้องแก้มด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์นะคะ จาก Facebook ยุ้งข้าวเรคคอร์ด แล้วก็ขอบคุณ FC แฟนคลับของน้องแก้มทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ